ทุกคนวันนี้มาแจกพิกัดร้านนวดดีนวดเด่นในกรุงเทพ วันนี้พามานวดอีกแล้วค่ะ สายนวดสายเมื่อยหนุ่มสาวออฟฟิศแบบเรา บอกเลยห้ามพลาด เพราะที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการนวด การันตีด้วย ห้า สาขาแล้ว ทางร้านเขาอยู่ติดถนนใหญ่ เดินทางสะดวกสบาย แถมมีที่จอดรถกว้างขวางไม่แออัด เหมาะที่จะมาผ่อนคลายสุด นวดตรงจุด นวดแก้อาการ หรือนวดเพื่อผ่อนคลาย บอกเลยที่นี่เขาเอาอยู่ สายนวดสายเมื่อย หนุ่มสาวออฟฟิศ บอกเลยห้ามพลาด เพราะที่นี่หมอนวดฝีมือดีมาก ที่สำคัญช่วงนี้ทางร้านเขามีโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่ มาคู่ลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุ้มมาก แล้วแบบนี้สายนวดอย่างเราจะพลาดได้ไงล่ะ ที่นี่เขามีทั้งนวดเท้า นวดไทย นวด oil และยังมีนวดแก้อาการด้วยนะ เลือกตามอาการได้เลยค่ะ อย่าลืมตามกันมานะคะทุกคน พลิทนวดเพื่อสุขภาพสาขาห้าหลวงแพ่ง นวดดี นวดตรงจุด เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก บอกเลย ต้องที่นี่พลิทนวดเพื่อสุขภาพสาขาห้าหลวงแพ่ง อย่าลืมตามกันมานะคะทุกคน สายสุขภาพแบบเราบอกเลยห้ามพลาด